สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนวันนี้มาพบกับผมนิกรทั้งสองน้องนะจ๊ะอีกคือเก่านะครับเนาะวันนี้พาพี่พาน้องมาผัดกะเพราปลาหมึกครับใส่บักเขือน้ำสักหน่อยหนึ่งมีบักเขือมีรสดีมีผงนัวมีน้ำตาลเนี่ย มีกับน้ำมันหอยกระเทียม ใบกะเพราเนี่ย มาผัดกันเลยครับ เปิดไฟมันร้อนๆสักหน่อยกัน กระเทียม
มัน
เอากระเทียมลงเจียวกันเด้อครับเด้อผมบ่เอาพริกลงหรอกเพราะว่าอย่างมันสิไอครับมันสิไอ เอา
สิจาม
จิกจามสีไอเนี่ย บ่ได้เปิดไฟไว้ก่อนเนาะก็ต้องรอ เอา เทียม
เดี๋ยวให้มันหอมๆสักหน่อยกันนะคะ
หอม
พอกันบ้านน้องคือเก่าเนาะจ้าเนาะกับข้าวเช้านี่จ้ะ ฝั่งนี้เพิ่นบ่ได้ห่อไว้กินแล้วก็เลยต้องเฮ็ดกินยามมื้อเช้าเฮานี่ล่ะจ้ะ เอาเอากับปลาหมึกมาลงที่
เอา หมึกลงเลยกับพริกพร้อมกันเลย ลงไฟหน่อย เอา ใส่
มะเขือลงเลยค่ะ
เอา เหลือลงเลยเนาะมันจะได้สุกพร้อมๆกัน
คนก่อนค่ะ
นะ น้ำตาลรสดีลงไปเลย ผงนัวพร้อมเลยเอาโทษเด้อครับเด้อเอา
มันติด
อืมใส่มือเลย
เอาแก๊สขึ้นอีกหน่อยได้ไหมงั้น
โอ้ย อืม
พอพอพอ
เอา ปึ๊บ รสดีผงนัว น้ำมันหอย
เอาน้ำราดในถ้วยนั้นนะจะได้
เสียดายมัน เอาพอ อืม
คนจะคน เออน้ำเยอะแล้วน้ำปลาหมึกมันออกนะ
อืมมีน้ำน้อยๆราดเขา
ฝั่งนี้
น้ำน้อยๆราดเขา ชอบชอบแบบมีน้ำน้อยๆอ้าวเดี๋ยวรอสักพักก่อน รอให้มันได้ สุกเดือดจักน้อย
ให้มะเขือสุกหน่อยนะคะมะเขือสุกหน่อย เราค่อยใส่ใบกะเพราเนาะ พี่ชิมรสก็ได้ช้อนอยู่นั่นน่ะ
เดี๋ยว
คนแล้วก็ชิมหน่อยขาดอะไร
คนน้อย
ก็ผัดแบบบ้านๆนะคะผัดแบบเราไม่ได้สอนทำกับข้าวนะคะคือทำอะไรกินแล้วก็ถ่ายให้ดูนะคะ จากบ้านน้องก็จะแบบง่ายๆบ้านๆนะคะ
แซ่บแล้ว
ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องหน่อยนะคะน้องนะจ๊ะน้องนะจ๊ะนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่เพื่อนๆค่ะที่เข้ามา ติดตามรับชมให้กำลังใจบ้านน้องนะจ๊ะ กดกระดิ่งติดตามให้ด้วยนะคะเผื่อกับคลิปใหม่ลงจะได้เด้งให้เห็นจะเพื่อเป็นกำลังใจค่ะ มะเขือได้ยังพ่อจะได้เอากะเพราลง
อีกสักน้อย
อีกนิดนึงเนาะ บางคนก็ชอบเขียวๆนะ บางคนก็ชอบให้มันสุกเยอะๆหน่อย
เอาได้แล้ว
นี่ฝั่งนู้นเนี่ยพี่เห็นไหม
หืม
พอลงน้ำหน่อยฝั่งสองชิ้นนะเออ
สุกแล้ว ไฟแห้งเร่งไฟแห้งแล้วเอา
เอากะเพราลงจ้ะ กะเพราใส่เยอะหน่อยจะปลูกเองมันงาม
เอาชอบกินกะเพราชอบกินชอบกิน ผักสวนครัวปลูกเอง ของแซ่บ กะเพรานี่เป็นยาพอ
พ่อตะหลิวออกที่ ตะหลิวออกถ่ายเคลียร์ไปกะเพราให้ทั่วๆจะถ่ายรูป <laughs> โอเคค่ะปิดเตาเลยกะเพราก็สุกแล้วเคลียร์กะเพราให้ทั่วๆหน่อย
บอกจากกันได้หรอเวลาใส่อะ
<laughs> ก็ตอนพี่ลงพี่ขยุ้มลงเลย
เอา
<laughs> จ้ะ
รอ
ก็จบการผัดกะเพราปลาหมึกนะคะมาตักใส่จานค่ะ น้ำลงไปด้วยจ้ะ
บ่ลงหรอกน้ำบ่ต้องลงเดี๋ยว เอาไปราดทีหลัง อ้าว อ่าน่ากินบ่ครับพ่อแม่พี่น้องกะเพราปลาหมึกใส่บะเขือหน่อยหนึ่ง
เราจะปิดคลิปให้น้องหน่อยค่ะ
คลิปนี้ผมก็ขอจบไปแค่นี้นะครับเด้อถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามช่องน้องนะจ๊ะเนี่ยนะครับเด้อสวัสดีครับ โอ้มาเด้อครับพ่อแม่พี่น้องมากินน้ำกัน